สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ผมมิสเตอร์เคจากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป วันนี้ผมจะอธิบายวิธีการใช้งานของตู้ control ปั๊มน้ำบาดาลแบรนด์ FRANKLIN คลิปวิดีโอที่แล้วผมได้อธิบายถึง ปั๊มน้ำและมอเตอร์ปั๊มน้ำแบรนด์ FRANKLIN อยู่ สอง ตัว ซึ่ง สอง ตัวนี้จำเป็นจะต้องใช้ร่วมกันกับตู้ control ปั๊มน้ำบาดาลแบรนด์ FRANKLIN วิธีการใช้งานเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามชมได้ครับ หลายคนอาจสงสัยว่าตู้ control คืออะไร ตู้ control เป็นส่วนหนึ่งในระบบไฟฟ้าของมอเตอร์ปั๊มน้ำบาดาล ช่วยในการควบคุมการทำงานของมอเตอร์ตามที่เราต้องการ โดยแบรนด์ FRANKLIN นี้ผลิตจากสหรัฐอเมริกา ผ่านการทดสอบได้รับมาตรฐานเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ โดยอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีดังนี้ ตู้ control ปั๊มน้ำบาดาลแบรนด์ FRANKLIN มอเตอร์ปั๊มน้ำ FRANKLIN เทปพันละลาย ชุดเบรกเกอร์หลัก คีมย้ำหางปลา วิธีการต่อสายไฟเริ่มแรกนำข้อต่อสายไฟเชื่อมสายไฟต่อกัน จากนั้นย้ำด้วยคีมย้ำหางปลา ทำการต่อสายไฟเพิ่มเติมตามความลึกของบ่อน้ำบาดาล ต่อสายไฟครบทุกเส้นมีสีเหลืองดำและแดง วิธีการพันเทปละลาย ทำการ mark ระยะห่างจากข้อต่อ หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว ห่างจากข้อต่อสายไฟ พันเทปละลายห่างจากข้อต่อ หนึ่ง นิ้วให้แน่นๆเพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ พันเทปละลายอีกฝั่งหนึ่งห่างจากข้อต่อ สอง นิ้ว แล้วย้อนกลับ พันไปอีกฝั่งหนึ่งให้ห่างจากข้อต่อ สอง นิ้วนะครับ เราจะใช้เทปพันละลายเบอร์ สามสิบสาม ทับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่นปลอดภัยป้องกันน้ำเข้า เราพันสายไฟจนครบสามสายแล้ว โดยหัวใจสำคัญคือเราต้องพันให้แน่น เพราะถ้าพันไม่แน่นอาจเกิดความเสียหายต่อตัวมอเตอร์ได้นะครับ จากนี้ผมจะอธิบายถึงตู้ control FRANKLIN นะครับ เปิดฝาจะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกนี้จะอธิบายถึงการต่อแผงวงจรที่ถูกต้องนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะมีอยู่ ห้า ช่อง สังเกตว่าจะมี แอล หนึ่ง แอล สอง R Y B แอล หนึ่ง และ แอล สอง นี่คือต่อสายไฟเข้านะครับ R ย่อมาจาก Red สีแดง ต่อสายไฟสีแดงนะครับ Y ย่อมาจาก Yellow สีเหลือง ต่อสายไฟสีเหลืองนะครับ B ย่อมาจาก Black สีดำ ต่อสายไฟสีดำนะครับ จากตอนแรกที่เราเชื่อมสายไฟนะครับ สายสีดำเชื่อมต่อกับสายสีเทานี้ ดังนั้นสายสีเทานี้ จะต้องเชื่อมกับตู้ control ช่อง B boy หรือ Black สีดำ อีกสองเส้นที่เหลือเราทำเหมือนกันให้เชื่อมสายตามสีให้ถูกต้องนะครับ จากช่อง แอล หนึ่ง และ แอล สอง เชื่อมต่อกับสายไฟชุดเบรกเกอร์หลักนี้นะครับ และในตู้ control นี้สำหรับหนึ่งแรงจะมีตัว overload อยู่ใน capacitor ทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟกระชาก ช่วยยืดอายุการใช้งานของตู้ control ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดสวิตช์ on ของชุดเบรกเกอร์หลักนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ข้อควรระมัดระวังในการใช้งาน ติดตั้งตู้ control ให้ยึดติดกับผนังหรือเสาที่แข็งแรง ติดตั้งตู้ control ให้พ้นจากมือเด็ก อุปกรณ์ภายในของตู้ control ห้ามโดนความชื้นหรือน้ำโดยเด็ดขาด ตรวจเช็คจุดยึดสายไฟให้แน่นก่อนการใช้งานทุกครั้ง ครับก็จบไปแล้วสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นของตู้ control ปั๊มน้ำบาดาลแบรนด์ FRANKLIN หากท่านต้องการชุดปั๊มน้ำบาดาล อย่าลืมนึกถึงแบรนด์ FRANKLIN จากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปสำหรับวันนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ